แองจี้
อยู่ซื่อๆก็ได้
มีรูปกวางพร้อมเลย
ว่าพวงผูก
แลงพ้อกันตลาด
พวงผูกโบพร้อม
ดีดีโรจนะครับ
นก
มีรูปกวางอันนั้นพร้อม เก้ง
เก่ง
เก้งกวาง
ถึงพ่วงบางชนิด
บางชนิด
นี่เด้ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ที่พักมื้อนี้ ร่มรื่นดีครับมื้อนี้ เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตลาดดีดีโรจนะ
บ่แม่นฮ้อนแล้วติแม่น้อยหน้าแดงอะ
แองจี้ทำไมต้องนั่งไขว่ห้างด้วย
เพราะสวย
<laughs> สวย
มันมีความหมาย
ปลูกไว้หน้าบ้าน
นี่ต้นโยงอยู่บ่ เศร้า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 ดอกเหี้ยใส่หัวมือน่ะ
หากมันใหญ่คราวเดียวมันดันปูนขึ้นมาเลยเดะนี่
ตัวนี้
พังเบิดเลย
ตัวนี้
ต้นมันกินขมิ้นบ่นี่ดอกดอก
อันนี้ต้นหยังต้นคริสต์มาสบ่
ต้นไม้
ต้นสน
ต้นไม้
แม่นต้นคริสต์มาสบ่
ต้นไม้
มันเป็นต้นไม้
อันนี้อิหยังนี่
นี่
ต้นสน
โรสแมรี่
อิหยังเขาเอิ้นหอมๆนี่ล่ะเขาเอิ้นอิหยังก่อนเนาะ
โรสแมรี่บ่
มันเป็นรถไม่รีอะ
ต้นอิหยังหอมๆนี่ล่ะ อันนี้ต้นไม้ อันนี้ก็ต้นไม้
ต้นไม้หยังคือออกหน่วยเป็นอันนี้
อันนี้ต้นสัง
อันนี้ต้นปง
ต้นสัง
ต้นปาล์มบ่แม่นบ่ ปาล์มน้อย
อันนี้ต้นปง
บ่แม่นปาล์มบ่
ปาล์มที่เป็นใบใหญ่ๆ
มันเป็นป่ามปง
วง
อืม
มันบ่แม่นส้ม
บ่แม่นส้มโอต้นอิหยังดอกเขาเอิ้นอิหยังไม้ประดับ อ่ะสตาร์ทแหน่ เปิดแอร์ก่อนร้อน โอ้ต้นมะขามต้นนี้งามเนาะ แองจี้เบิ่งต้นมะขามต้นนี้ เพิ่นแต่งอย่างงามเลยแหม
อุ้ยงามแม่ ต้นหน่วยมันแม่
มีหน่วยพร้อมตั่วนะ
ต้นหนา
ถ้าเจอ
ผู้นำทีมงาน
โอ้ย ตาดบุยหดบอลอยู่บัดนี้
มีหม้องนั่งบ่ล่ะ
แม่หน่อยใช้ชีวิตแบบใดนี่
<laughs> นั่งแบบใดนี่
เดี๋ยวเราจะทำให้ดู
โคตรปรินวะ
ไม่เรายังไม่ได้จัดไง
อ๋อเอามาวางเฉยๆ
ใช่
ต้องหมุนไหม
ไม่หมุน นี่เอาไปไว้ข้างหลัง อันนี้ก็ไปไว้ข้างหลัง อันนี้ก็ไปไว้ข้างหลัง อันนี้ก็ไปไว้ข้างหลัง
บ่ไกลจากหน้างานครับ มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทาง โรจนะ ฝากประชาสัมพันธ์งานวันที่31ครับ พี่น้อง ก็ ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ ทัก พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ เพจจริงต้องผู้ติดตาม230,000ครับ3กว่าๆ ทักเข้ามาแล้วก็ รายละเอียดก็เดี๋ยวสิตอบกลับครับ บัตรราคา120บาทครับ ซื้อจักบาทก็โอนตามจำนวนเงินครับ แล้วก็ส่งชื่อที่อยู่ รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรที่ชัดเจนครับสิได้ ส่ง บ่ผิดพลาดครับ ถ้าชื่อที่อยู่บ่ชัดเจนก็อาจจะมีตกหล่นครับ น่าจะเปิด ถึงวันที่20หน่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ ได้เช็กจัดส่งให้เรียบร้อยครับก่อนปีใหม่ เดี๋ยวจะถูกในช่วงวันหยุดยาวครับ
ไปนี่อันนี้กินบ่ได้ บ่เคยกินได้เด้อเนี่ยไอ้บ่เอก
บ่ค่อยกินน้ำอัดลมเลย
นี่
กินแต่น้ำ ไอ้น้ำส้มน้ำหยังจั่งซี้นะน้ำผลไม้
แม่น้ำมันเหลือง
น้ำผลไม้น้ำส้ม
เจ็บหัว
เอ้ามีหม้องนั่งกันบ่ล่ะนี่
มีจ้า
นี่ เคลียร์ไปแน่แล้ว
นี่เราก็ตั้ง
เสื้อนี่
แม่น้อยมีหม้องนั่งแม่น้อยมีหม้องนั่งบ่ล่ะแม่น้อย
ไปแล้วลังนึงเนี่ยนี่เหลือลังเดียว
อันนี้มันมาแต่ใส่บุญมันโผล่มาแต่ใส่บุญ
จัดดีๆเด้อ
อันนี้เราก็จะไปไว้ข้างหลัง
อันนี้อิหยัง
ไม่เนาะ
ลาบูบู เอาไว้ทางนี้ก็ได้ตัวนี่ทางบ่อในนี่
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
เอา
โดนแล้วหนึ่งดอกอย่ามายุ่ง
หมีหายใช่ปะ <laughs> หมีคือหายแต่มื้อนี้
เจ็บท้อง ฉันต้องไปหาหมอแล้ว ชีวิตฉันไม่โสภาแล้ว
พี่น้องวันที่31มาบ่ได้ก็มีกลุ่มปิดครับ
ฉันเป็นมาทั่วแล้ว
ศิลปินรับเชิญผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก
เจ็บท้องอยู่เบิดคืนแค่
แย่งเลย
เตยล่าแล้วก็มีรถแห่ต่อครับ
ไม่ได้นอนเลย
รถแห่สาวน้อยหน่วย2พระเอกเขมกมลชัย
เออมือถึงบ้านไหนกับพ่อเข็มบอก
พ่อเขม
แก้วแก้วแก้ว นี่มันต้องอยู่ตรงนี้ เฮียแจ๋วเฮีย
บอกพ่อเขมมาบอกเพิ่นมาแต่เร็วๆแน่ว่าซั่น
บอกพ่อเข็มมาแต่31เลย
<laughs> มาขึ้นเวทีใหญ่นำกันเลยตัว
ขึ้นเวทีไงน้ำ ขึ้นได้เจ้าภาพให้ขึ้น
ขึ้นเลย
นี่
เตยล่าแล้วก็รถแห่เลย
เสี่ยวพ่อเอกสิไปหาหนูน้ำกันเถอะ
ช่วงนี้หยุดเรื่องดักหนูกับเบ้าอีกรัตนบุรีไปก่อน
หนูซื้อเนาะโอ้ย
บ่เสีย
หนูซื้อ
เดี๋ยว
รอบนี้15มื้อครับ ฮอดวันที่15 16วันที่16มื้อเดินทางแน่เนาะ17ก็ยังอยู่บุรีรัมย์อยู่เด้ ยังบ่ทันฮอดบ้านง่ายเลย มารอบนี้ก็ ครึ่งเดือนเลยครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ฝากพี่น้องติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนั่นเด้อครับ ผู้ติดตามบ่ทันหลายครับ บ่ว่าสิเป็นทาง
ชีวิตมีแต่บ้า
YouTube ทางเพจครับ
อ๋อ
อิหยัง
ไหนว่าชีวิตมีแต่
แม่หน่อยเป็นอิหยังมื้อนี้ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับแม่หน่อย
น้ำชา
มื้อแลงครับอย่าลืมอย่าพลาดครับมื้อนี้วันเสาร์วันหยุดมื้ออื่น FC น่าจะ ล้นแน่นอนครับมื้อแลง
หมูแดงหมูแดงหมูแดง เด้งดึงเด้งดึง
อ้าวมีฮอดตุ๊กตาหมูเด้งมาขายบ่เนี่ย
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อ่ะปิด ให้แอร์มันเย็น
ปิดอ่ะให้แอร์มันเย็นให้แอร์เอาเออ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 
เดี๋ยว เอาปิดให้เจ้านายก่อนเอา ออกเดินทางแล้วครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับขอบคุณทุก กำลังใจครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุผู้สุคนครับสวัสดีครับ